สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหลแม่ที่เดิมโล
สองไหลสองไหล
สองไหลสองไหล
เอียงซ้ายเอียงขวานิดหน่อย
ครับพี่
ฟอสพี่ฟอสพี่ฟอสซอสซอสหันหน้ามาทางไม่ใช่
ขอหันมาทางนี้
อ่าวี
อ่ะเริ่มค่ะ
อ๋อนี่ผมรู้ฝั่งนี้เออสองไหล
สองไหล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 
อ่ะวันสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
หมายถึงว่าวันนี้ที่แบบว่าซีรีส์จบแล้วใช่ไหมฮะเศร้าครับเศร้าจบซะแล้ว
ทำไมคิดถึง
อะไรนะฮะ
คิดถึง
เศร้าไม่มีอะไรให้ดูแล้ววันอาทิตย์
เออ
เดี๋ยวเขาก็มีซีรีส์ใหม่ค่ะ จี เอ็ม ที วี นี่อันดับหนึ่งอยู่แล้ว เออ พี่ถาฟังอยู่ไหม
หลังจากที่ผ่านมาโอ้โห
หลายเดือนเนาะ
ครับผม
กับซีรีส์เรื่องนี้พอวันนี้ต้องมาดูตอนจบกับแฟนๆแล้ว
ครับ ครับผม
ครับ
นอกจากความเศร้ามีความประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็น่าจะจำเรื่องนี้ไปอีกนานนะฮะ
ทำไม ยิ้มทำไม
พี่มาร์คมีความประทับใจอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้บ้าง
ประทับใจก็เอาจริงๆก็ประทับใจความสำคัญของทุกๆคน ไม่ใช่แค่ หก คนนี้แต่แบบว่าเป็นทุกๆคนที่อยู่ในกองทั้งผู้กำกับทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดง หก คนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเราใช้เวลาด้วยกันหลายเดือนมาก จนแบบว่ามันทำให้เราสนิทกันมากขนาดนี้ครับก็เลยประทับใจตรงนี้
ใช่
แล้วก็หล่อหลอมพี่มาร์คให้เป็น
ใช่
เป็นมาร์ค
หล่อหลอมทุกคน
ใช่
จนเป็นวันนี้
สนิทกันจนเกินรู้สึกว่าสนิทเกิน
อย่าสนิทกันมากกว่านี้
ใช่ อย่าสนิทมากกว่านี้เลย ใช่
ครับ วันนี้จูมาหล่อครับ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยว
ให้พูดถึงซีรีส์
อ๋อ
อ๋อจะขายเหรอ นี่จะบอกอะไรให้นะ
เอาเอาพูดหยุด
จะบอกอะไรให้นี่
หยุด หยุดหยุดก็อย่างนี้คือวันนี้จูเดินออกไปเอาแบบ inner จูเลยนะ inner จูคือแบบ
พี่คนพี่คน
หล่อแบบชอหออ่ะ
อ่ะ
หล่อหล่อชอหอ
ชอหอคืออะไร
ชอหอ
อ๋อโอเค
หล่อหล่อแบบชอหอเลยมีคนตะโกนขึ้นมา จูจูสวยมากนี่เดินอย่างนี้เดินอย่างนี้เลยอ่ะพูดถึงซีรีส์
อ่ะ
อ่ะ
หกอยู่กันมา หก เดือน
ครับ
กับผู้ชมนะอยู่กันมา หก เดือน แต่ว่ากับนักแสดงแก๊งเนี่ย
ปี
แปด
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเหรอถึงเหรอ
นานมาก ถึงถึง
ตั้งแต่อ๋อตั้งแต่เวิร์กช็อปใช่ไหม
นานมาก นานมากๆ
อ่า
แต่ไม่นานเกินไป เอ
แต่ไม่เอานานกว่านี้แล้ว
แต่ไม่เอานานกว่านี้แล้ว
ปวดหัวมาก
สนิทเกินไง
สนิทเกิน
สนิทมาก
แบบนั้นไหมคะ
สนิทเกิน
ก็ได้เพื่อนที่จะอยู่ด้วยกันได้อีกประมาณกี่กี่ปีดีขอคิดก่อน อีกหลายปีแล้วกันนะอีกหลายปี
ต้องคบกันอีกนานเพราะความลับอยู่ในโทรศัพท์ของทุกคน
แต่แต่แต่มึงเนี่ยไม่นานแน่เออ
มึงก็ไม่นานหรอก
มึงเนี่ยไม่นานแน่
อ่ะก็คือหนึ่งปีที่อยู่ด้วยกันมามันทำให้แบบความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะหกคน
ครับ คือเราสนิทกันมากแล้วก็คือ
สนิทกันมากครับ
เคมีของเราเวลาเราไปแบบว่าไปทำงานด้วยกันอ่ะ มัน
ชุดฉาด
เฮ้ยอันนี้ให้คนอื่นเขาพูด
อ๋อเหรอ
คือเคมีเคมีตอนเราทำงานด้วยกันมันค่อนข้างที่จะแบบลงตัวมาก ๆ คืออย่างเช่น
กลมกล่อม
เรามาทำงานเนี้ย Perfect ten Liner ไปเนี่ย fan party กับไปเนี่ย after party อ่ะก็เวลาทำงานก็มีก็ smooth มาก ๆ เพราะเหมือนกับทุกคนมันทำงานกันมาจนมันลงล็อกกันมาก ๆ แล้ว ใช่
ลื่นลื่น
ใช่รู้ใจกันมาก
feel แบบ perfect มากครับวันนี้
ใช่ครับ
อ่ะพี่บุ๊กล่ะคะ
ครับผม
ประทับใจอะไรบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
ก็เอาจริงๆ ซีรีส์เรื่องนี้ก็พาพวกเรามาไกลมากๆครับผมก็อยากจะขอก่อนอื่นเลยก็ขอขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่ติดตามตั้งแต่ อี พี แรกเลยจนถึง อี พี นี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมใช่แล้วก็ประทับใจความสัมพันธ์ครับ อย่างที่บอกแหละเหมือนเราสนิทกันเกินไป ทุกวันนี้ไอ้เพิร์ธจิ้มตูดบุ๊กไม่รู้กี่รอบเลย
คือเอาจริงอ่ะ ตอนแรกอ่ะ ไม่เคยคิดเลยว่าเพิร์ธจะซนขนาดนี้
เออ
แต่
เพิร์ธติดแกล้ง
ไม่ไม่ไม่ครับผมโดนพี่แกล้งก่อนก็เลยก็เลยต้องป้องกันตัว
โอ้โห
เรียนรู้มาจากใคร
อยากติดกล้องไว้ข้างหลังมากเลย
แถวนี้เลยใช่ไหมต้า
ใช่ครับ
ครับ
เรียนรู้มาจากพี่ๆในกองครับ
ใช่ครับ
ต้าบอกแล้วอย่าโตไปเป็นเพิร์ธคือถ้าโตไปอ่ะ
ทำไมมันโตเป็นเพิร์ธมันไม่ดียังไง
พี่
เป็นเพิร์ธมันไม่ดี
พี่ผม
ให้พูดไหมล่ะเออให้พูดไหมล่ะโตไปเป็นเพิร์ธเนี่ย
ครับ
เรียกได้ว่าเพิร์ธเนี่ยมีคนเดียวในโลกก็พอแล้ว ส่วนบุ๊กก็มีคนเดียวในโลกก็พอแล้ว
มึงก็คนเดียวพอเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าไม่มีใครเท่เท่านี้แล้วเออ
ก็จะมาขายเท่อีกแล้ว
อ่ะพี่โฟร์ทค่ะ
ครับผม
ประทับใจอะไรบ้างคะ
โอ้ทุกอย่างเลยครับเหมือนได้เพื่อนเพิ่มได้น้องที่สนิทมากๆเพิ่มครับ แล้วก็ประทับใจซีรีส์มากๆครับ happy สุดๆแบบว่าซีรีส์โอ้ยไม่อยากให้จบเลย
แล้วหันมามองทำไมอ่ะหันมามองทำไม
ใช่ฮะรู้สึกว่าเออน้องๆทุกคนน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออแต่มันยาวมากนะ ยี่สิบสี่ ตอน
ใช่ฮะ
คือจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยคนเราก็ดูซีรีส์กันอย่างมากเฉลี่ยก็ แปดถึงสิบสอง ตอน
ยี่สิบสี่
อันนี้ ยี่สิบสี่ คือ สามถึงสอง เท่าที่มันแบบว่าเป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ย
ใช่
ครับ
ก็ต้องถามคนดูว่าคนดู happy ไหมกับยี่สิบสี่
อ่า
ตอนที่ผ่านมาก็
ใช่
หวังว่าการดู ยี่สิบสี่ ตอนของทุกคนจะทำให้ทุกคนอิ่มเอมใจมีความสุข มีความสุขแล้วก็ได้รับอะไรกลับไป
ได้รับอะไรกลับไปบ้างใช่ครับ
อ่ะน้องต้าคะประทับใจอะไรคะ
ครับน้องต้านะครับประทับใจหลายหลายๆอย่างเลยครับเอาจริงๆทุก ๆ เรื่องเลยครับในกองนี้นะครับชอบทุกอย่างเลยพี่ๆทุกคนด้วยครับ รู้สึกว่าได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างจากพี่ๆครับผมก็เป็นสิ่งดีๆ
ครับ
ที่ผมสามารถเอาไปใช้ได้ครับ
แล้วจะลืมไหมไม่ลืมแน่
ไม่มีทางลืมพี่ๆแน่นอนครับผม
ใช่แต่แต่เรียนแต่เรียนอะไรมาจากเพิร์ธทิ้งบ้างนะ ทิ้งบ้าง
เยอะไหมคะจากพี่เพิร์ธ
ครับเออเรียนรู้
พี่เพิร์ธเยอะไหม
เรียนรู้เยอะครับผม
สอนสอนแต่สิ่งดีๆให้น้อง
เออ
ครับผมก็รู้สึกขอบคุณครับ รู้สึกขอบคุณทุกๆคนนะครับ อยากขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยครับผม
ครับ
ถือว่าเป็นการต้อนรับที่ดี เพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรก
ใช่ครับ
เปิดมาก็สุดยอด
อ่ะพี่เพิร์ธค่ะ
น้องเพิร์ธ
ก็อย่างที่บอกไปว่าก็อยู่กันนานมากๆกับซีรีส์เรื่องนี้ก็รู้สึกผูกพันแล้วก็วันนี้มันมาถึงวันที่จบแล้วก็แอบใจหายนิดหน่อยครับเพราะว่า
จริง
ต่อไปทุกวันทุกๆอาทิตย์มันก็จะไม่มีสายรหัสแล้วอะไรแบบนี้ก็
ว้าเศร้า
เออมันก็รู้สึกใจหายครับ แต่ก็รู้สึกสนิทกับทุกคนมากๆครับ
พี่เพิร์ธเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันที่กับการมาเล่นซีรีส์
เยอะมากครับเพราะว่ามาที่นี่เหมือนกับอยู่ในสงครามตลอดเวลาไม่ว่าจะทำงานหรือว่าอะไร
ทำไมอ่ะเราต้องสู้รบขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอโทษนะ ใครเป็นคนก่อสงคราม
สองคนเนี้ย
โอ้ยเสียงก็ไม่มี ยังไม่เริ่ม
ทำไมอ่ะทำไมเราต้องรู้สึกว่าสู้รบขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็น่ารัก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 อ่า
ครับใช่
ครับผม
อ่ะแล้วพี่ๆอะคะ
ครับ
น้อง
น่ารักครับ
น่ารักครับ
หวังหวังว่าจบจากสายรหัสเทวดาไป
ครับ
พวกเราหกคนจะเวียนมาเจอกันอีก
อ่า
แต่อย่าบ่อย อย่าบ่อย ครับ
ๆพวกคุณสนิทกันมาก
สนิทกันมากครับสนิทกันมากมากคุยกันได้ทุกเรื่อง
เช่น
เช่น
อะไรที่ในเรื่องนี้ที่ทำให้รู้สึกว่าพวกคุณแบบความสัมพันธ์ดีขนาดนี้
คือน่าจะด้วยระยะการถ่ายทำ
ครับ
แล้วก็ด้วย
ความสนุกในกอง
ความสนุกในกองเนื้อเรื่องตัวละครของเราแบบพอพอตัวละครแต่ละคนมันเข้ามือครับมันก็ทำให้การทำงานมันเรียกได้ว่าสนุกมากขึ้น
อ่า
เยอะมาก
ใช่ครับ จริง
จากวันแรกที่แบบ อาจจะยังไม่ได้รู้จักมักจีกันพอรู้จักกันมากขึ้น มีอะไรรู้สึกอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆในแก๊งไหมคะ มาร์คอยากบอกอะไรกับอีกห้าคนไหมคะ
บอกอะไรเหรอครับอืมถ้าถ้าเป็นรวมๆก็เอ่ออยากขอบคุณที่แบบว่าเราได้มาร่วมงานกันเพราะว่าเอ่อซีรีส์เรื่องนี้ก็ทำให้ผมเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันก็แบบว่ากล้าแสดงออกมากขึ้นเป็นคนอะไรนะอะไรอ่ะ
ครับผม
อ่ะพูดไปพูดไป
ก็กล้ากล้าแสดงออกมากขึ้นแบบว่าเล่นมากขึ้นเปิดใจมากขึ้นเนี่ยก็อยากขอบคุณทุกคนครับ
ครับ
แต่ก็สำหรับเพิร์ธก็
เพิร์ดเพิร์ด
เราจะบอก
เอาก็ก็หมายถึงหมายถึงหมายว่าสำหรับเพิร์ธก็ซนให้น้อยลงหน่อยนะครับ
ครับผมก็อยากให้
เรายังเรายังไม่
ยังไม่ได้ถามเลยยังไม่ได้ก็ซนให้น้อยลงหน่อย
ใช่ครับ
ผมแค่นี้ครับ
แล้วฝากฝากอะไรถึงจูหน่อยฝากอะไรถึงจูหน่อย
ไม่บอกพี่จูหน่อยเหรอ
ก็เมื่อกี้ก็ขอบคุณรวมๆไปแล้วไง
อ่าพี่พี่จูน่ารักขึ้นไหมอ่ะ
พี่จูก็พูดเยอะขึ้นก็น่ารัก
แล้วแล้วมาร์คน่ารักไหมมาร์คน่ารัก
พี่จูพูดเยอะขึ้นอีกเหรอ
อีกไม่ก็ก็น่ารักเหมือนเดิมเขาน่ารักเหมือนเดิมครับ
อ่ะพี่จูเหรอครับอยากบอกอะไรกับทุกท่านคะ
จูครับ โชคดีไว้เพื่อน <laughs> โชคดีไว้เพื่อน ขอให้หลังจากนี้การทำงานแต่ละคนใน part คู่ของแต่ละคู่เนี่ย ไปไกลยิ่งขึ้นแล้วก็ในปีหน้าที่มีโปรเจกต์เดี่ยวกันเนี่ยของแต่ละคนอ่ะก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
อ่า
แล้วก็อย่าไปซนอย่างนี้ที่ไหน เดี๋ยวเขาจะว่าเอา
บอกใครเป็นพิเศษไหมคะ
ฮะบอกถ้าให้พิเศษนะ มองมองนะมองตากูมองตากูเพิร์ดมองตาใช่ใช่ก็บอกเป็นพิเศษละกันคนที่มองตาอยู่ตอนนี้บอกเป็นพิเศษนะ
พี่บุ๊คล่ะคะ
เออขอบคุณแล้วกันครับ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเป็นสีสันในช่วงหนึ่งของชีวิตจนบางทีอาจจะมากเกินไป
อ่า
ครับ
แต่ว่าดีครับดีดีดีก็ขอบคุณมากๆครับผม
ครับ ครับ
คือใครให้สีสันพี่บุ๊คมากเกินไปคะ
ตอนแรกๆก็เป็นเพิร์ธ
อ่า
หลังๆมาร์กนี่ก็ไม่เบานะ มาร์กนี่เริ่มละลายแล้ว
อ่า
น้ำแข็งขั้วโลกเริ่มละลายแล้ว
อ่า
เออตอนนี้ก็เป็น new มาร์กแล้ว
อ่า
ครับ
พี่ฟอนล่ะคะ
ครับผมก็ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะแล้วก็รักกองรักกองนี้มากครับผมก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกเพราะว่าเราทุกคนไปด้วยกันไปได้ไกลนะฮะ
ครับ
อ่ะซีซั่นสองไหม
พักแล้ว
นี่เหรอยังไงอะพี่ฟอนยังไงอะ
ก็อย่างที่จูบอกว่าปีหน้าเนี่ยแต่ละคนก็จะไปเล่น part คู่ของตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นคิวเราคงอาจจะลำบากอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเดินไปตามเส้นทางของตัวเองในอนาคตให้อย่างดีที่สุด happy happy ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน
ลุ้นไหมมีโอกาสลุ้นไหมคะ part สองต้องหันไปฝั่งนู้นดู
เอ๊ะ
ไม่แน่นะ
กิฟกิฟกิฟครับกิฟอยากทำไหมครับ
หันไปบอกกิฟดู
อ่ะกิฟถามกิฟตรงๆเลย นี่ถือว่าเป็นสื่อนะ
เออ
ถ้าสมมุติว่าต้องทำซีซั่นสองสนใจมากำกับไหมครับ
อ่าพี่นิวพี่นิวพี่นิว
แต่ว่ามันก็ต้องเปลี่ยนรุ่นไปหรือเปล่าคือมันก็แก่ๆกันแล้ว
โอ้โหคือคือไม่อยากเจอกันเลย
ใครยังไม่จบก็ยังสามารถเล่นต่อได้
อันนี้ปีหนึ่งนี่ปีสองอ่ะ
แล้วนี่ก็ไปแล้วดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมื่อกี้ไม่โดนจำจำโมตก
ว้ายขอบคุณครับ
อ่ะก็รอลุ้นพี่นิวพอจะลุ้นขึ้นไหมคะ
อะไรนะครับ
พอจะลุ้นขึ้นไหมคะ
ลุ้น
ลุ้น
ลุ้นว่าจะมีซีซั่นสองไหม
พี่ถาว่าไง
รอลุ้นดีกว่าครับ รอลุ้นดีกว่าครับ รอลุ้น
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตละกันนะ
ครับ
มันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้
อ่า
ต้าล่ะคะอยากบอกอะไรกับพี่ๆอีกห้าคนที่เหลือ
โอ้โห มีเวลาสักคืนหนึ่งไหมครับผม
อ่าเฮ้ย
พี่มีเวลาต้ามีเวลา
คืนนึงเลยเหรอ
คืนหนึ่งทำอะไรเล่นเกม
ใช่ เดี๋ยวนั่งเล่นเกมให้ดูครับ
อ่า
ได้ครับก็อยากขอบคุณพี่ๆครับ ขอบคุณทุกๆอย่างแบบเออรู้สึกว่าหลังการได้มาเล่นซีรีส์เรื่องเนี้ยทำให้ผมเปลี่ยนไปเยอะมากครับผมเอ่อทำให้ตัวผมเปลี่ยนเป็นคนที่สดใสขึ้น
อ่า
แบบรู้สึกว่ามีพลังบวกเยอะขึ้นในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยิ้มได้เยอะขึ้นเวลามาเจอหน้าพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมรู้สึกว่าพี่ๆทำให้ชีวิตผม perfect ครับ
ครับ ทาง YouTube จี เอ็ม ที วี Record นะครับ วันนี้ Perfect
หรือดูย้อนหลังได้ที่
ทาง วี ที วี ครับ
ครับ
คนสุดท้ายป้าเปิดไปดีมากเลยค่ะ
ใช่ครับข้าม
เพิร์ธจะ มีอะไรบอก
เราเล่นก็เออจริง ๆ ก็อยากจะให้ทุกคนเออประสบความสำเร็จในอาชีพการงานต่อไปขอให้พี่แบบ
โอ้โหโหอาวุโสมาก
ใช่
โอ้โหโหเป็นพระเลย
ครับก็ขอให้พวกพี่ๆแบบทำอะไรก็ดังๆ ปังๆ ไปหมดรักมากรักเหมือนพี่น้องกันจริง
ครับ
ๆ มากๆ เหมือนคลานตามกันออกมา
เออ
จริงๆ ไม่ได้ดื้อเลยไม่ได้ดื้อกับพวกพี่ๆแต่ผมอยากจะเป็นสีสันให้กองมันทำงานออกมาแล้วก็ flow
เออ
ไม่มีความเครียด
เพราะว่ามันไม่ มันไม่ flow ตอนมีมึงอะ ไม่ flow ตอนมีมึง
ดื้อขนาดนั้นเลยเหรอพี่เพิร์ธ
มันไม่ได้ไม่ได้มีมีแนวทางของตัวเองก็ได้ครับ
เออ
เพิร์ธหลักฐานเยอะมากเพิร์ธจะพูด
เพิร์ธเนี่ยเขาเป็นวิถี
คิดก่อนนะ
วิถีชาวร็อก
อ่า
ชาวร็อกเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีคติประจำใจ
แปลว่า
life is free
เออ
แปลว่าชีวิตเนี่ยเป็นอิสระ
เออ
เพิร์ธเนี่ยอิสระภาพ อยากจะเดินไปตรงไหนก็เดิน พูดอะไรก็พูด อยากจะนอนตรงนั้นก็นอน
จริงๆก็เป็นอาชีพที่มันต้องใช้ความอิสระ
เออ
การแสดงออกมา
ใช่
มันก็เลยต้องทำตัวให้มันเป็นอิสระ
เป็นนกเป็นนกไม่เล่าหลังอะเป็นนก เป็นนก
ปกติคุณก็ในกองอื่นๆคุณก็ไม่ได้เป็นขนาดนี้
มัน
ใคร spoil
มันทำไม่ได้ครับพี่
อ๋อ
มันเห็นท่าแท้กันหมดแล้วอะไร
อ่า
อ่ะ
ครับ
วันนี้มีแฟนๆมาดู
ใช่ครับ วันนี้ก็เป็นงาน Perfect ten Liner by เนี่ย
ครับผม
Fan Party ครับ บัตรก็โซเอาแล้วนะครับ แล้วก็งานพรุ่งนี้เหมือนกัน After Party ก็โซเอาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ต้องแบบว่าขอบคุณแฟนๆ มาก ๆ ที่รักและ support แบบพวกเราทั้ง หก คนมาก ๆ มาก ๆ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ หก เดือนแล้วครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามดูพวกเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณพี่ ๆ สื่อทุกคนแบบจริง ๆ เลยที่อยู่กับเรามา โอ้โห
นานครับ
เห็นเห็นหน้ากันจนแบบว่าคุยคุยกันแบบทุกสะสองสามเดือนอ่ะ
อ่า
ต้องแบบมีหลายทีอ่ะขอบคุณมาก ๆ ครับที่ให้ความสนใจพวกเราครับ ขอบคุณมาก
ครับ
ๆอะไรนะครับ อะไรนะจ๊ะ
ออนไลน์ออนไลน์อนไลน์
อ๋อใช่ ใครที่ไม่มีบัตรก็สามารถที่จะซื้อได้ทาง Thai Ticket Major นะครับ เป็น live streaming นะครับ
ใช่ครับ
อย่าลืม
เยี่ยมบอกวันนี้ได้ไหมว่า
วันนี้จะได้เห็นอะไรบ้างนอกจากว่าจะได้ดูตอนจบแล้วจบด้วยกันแล้ว
คือเราจัดมา สอง งานแล้วก่อนหน้านี้ เป็น First Date กับ Mid Term คราวนี้เป็น
ครับผม
By เนี่ยก็เรียกได้ว่าบรรยากาศโดยรวมมันคือการ
ดู
อำลา
อำลา
อำลาครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งตัวละครของเรากลับนิยายแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ก่อนที่จะกลับเนี่ย
ครับ
ยังมันมีคำว่าปาร์ตี้อยู่
ใช่
พวกเราก็จะปาร์ตี้กันให้สุดเหวี่ยงก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายกันไปครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ก็รอดูว่าโชว์ปาร์ตี้ที่เราเตรียมมามันจะมันจะคุ้มค่ากับการสั่งลาแค่ไหน
อ่า
ใครจะเสริมไหมคะ
ได้เห็น react แล้วกันนะ
ที่เขาบอกว่าปาร์ตี้พอเตรียมปาร์ตี้ขนาดไหนคะ
เออ โอ้สุดๆฮะ
ใช่ครับพอฟอสแปลว่าสนุกครับ
แน่นอนเลยเนี่ย
Confirm ครับ
Confirm จริงครับ ฟอสแปลว่าสนุก
ถ้าเพิร์ธแปลว่าอิสระ
เออใช่เพิร์ธแปลว่าอิสระ
อะไรนะ First is free
Life is free
Life is free ฟอสแปลว่าสนุกฮะ
เตรียมเตรียมพร้อมใช่ไหมคะเพราะว่ามีสองวัน
วันนี้ ใช่ครับ
ครับ
สนุกทั้งสองวันเลยฮะใช่
เห็นมีตุ๊กตาด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
ตุ๊กตาก็คือออกมาครบแล้วครับ
ใช่ครับ
ของของตัวแรกก็จะเป็น
ผมมาฟอก
มาฟ้อง
เป็นแก๊ง
เป็นแก๊งหน้าเจ้าเล่ห์
ใช่
เป็นแก๊งหน้าเจ้าเล่ห์
ตัวที่สอง
โดเมีย
โดเมีย
ตัวเมียนี่ดื้อหน้านี่ดื้อมาก
อันนี้ดื้อ
แต่เหมือนมากเหมือนเพิร์ต้ามาก แล้วก็ตัวล่าสุดที่เพิ่งคลอดออกมาครับก็คือจัมโม่ครับ
จัมโบ้จัมโบ้นี่จะหน้า
จัมโม่จ้า
จัมโม่จัมโม่
จัมโม่จัมโม่
จัมโบ้ยืนอยู่นี่
จัมโม่
จัมโม่ครับจัมโม่มาจากจัมโบ้กับมาร์ค
จัมโบ้จัมโบ้
ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ของช่องวันที่มีไฟแดงนะคะเด็กๆโบกไม้โบกมือค่ะเป็นวิดีโอค่ะ
ไหนไฟแดงครับ
นี่ไง
ไหนอะ
ที่มีไฟแดง
ไหนอะอ๋อครับ
เดี๋ยวภาพนิ่งรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่เอาโต๊ะออกแป๊บนึงนะคะ
ครับมาครับมา
นี่คือ standby เลย
Life is free
ไม่เป็นไร